เสวนาเรื่องทางออกประเทศไทยในบริบทของเทศบาลนครอุดรธานี วันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องเวสสุวรรณชั้นสาม สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี
ธานีนะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อที่จะได้ร่วมกันเสวนาหาทางออกนะครับในการที่จะสร้างความรักความสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครธานีของเรานะครับก่อนที่จะสะท้อนนะครับไปถึงเวทีในระดับอื่นต่อไปนะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีท่านอิทธิพล ปีวัฒนสุวรรณนะครับให้เกียรติเป็นประธานในพิธีนะครับและในเวลานี้นะครับทางท่านประธานนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับรวมไปถึงท่าน วิทยากรนะครับผู้จะเป็นตัวแทนนะครับจากองค์กรต่างๆในการที่จะร่วมเวทีเสวนานะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้นะครับเตรียมตัวนะครับให้ดีนะครับที่จะได้ ร่วมกันนะครับรับฟังวิทยากรนะครับแล้วก็ร่วมกันคิดนะครับร่วมกันจัดทำข้อเสนอแนะนะครับหรือว่าเสนอแนะผ่านทางไมโครโฟนด้านในห้องประชุมได้นะครับเพื่อที่จะได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของเวทีเสวนานะครับในโอกาสนี้นะครับก่อนที่จะพบกับวิทยากรนะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนะครับท่านอิทธิพล ตีวัฒนสุวรรณได้ กล่าวเปิดการ เสวนานะครับในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้กล่าวเปิดการเสวนาครับ
มุมนี้คือว่าเตรียม
ท่านรองนายกท่านสมาชิกสภาเทศบาล คณะ ท่านประธานชุมชน ข้าราชการนะครับรวมทั้งท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ จริงๆแล้วเป็นการประชุมแกนนำประจำเดือน ของประธานชุมชนซึ่งในทุกๆเดือนนะครับเราก็จะได้มาประชุมร่วมกันอยู่ณห้องประชุมแห่งนี้ แต่วันนี้ถือว่าเป็นการประชุมภาคพิเศษนะครับไม่ใช่ภาคพิสดารแต่ภาคพิเศษนะครับที่พวกเราใช้หัวข้อในเรื่องของ ทางออกประเทศไทย ในบริบทของเทศบาลนครอุดรธานี สืบเนื่องมาจาก ทางจังหวัดและมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสี่นะครับได้ใช้คำว่า อุดรโมเดล ในการขับเคลื่อนในจังหวัดอุดรธานีของเรา สิ่งที่ทางจังหวัดและมทบ สยี่สิบสี่นั้น มีความประสงค์มีความต้องการนั่นก็คือ อยากให้แต่ละภาคส่วน ได้ระดมความคิดเห็น ถึงทางออกของประเทศในบริบทต่างๆซึ่งแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีการเสนอแนวความคิดเห็น ที่แตกต่างกัน ซึ่งทั้ง ยี่สิบ อำเภอ และหนึ่งชุมชนใหญ่ก็คือเทศบาลนครอุดรธานีก็จะได้ใช้เวที ในการหารือทางออก ของบริบทของแต่ละ พื้นที่ และนำมารวบรวม ในการที่จะสรุปเป็นทางออกของประเทศในบริบทของจังหวัดอุดรธานี และนำเสนอไปยังส่วนกลาง เพื่อให้ทราบถึงแนวความคิด หรือวิธีการของแต่ละพื้นที่นั้น ผมกราบเรียนกับทุกท่าน ให้ได้รับทราบครับว่าการที่ ในภาวะ ที่ทุกคนได้รับทราบอยู่ขณะนี้ สิ่งที่พวกเรา จะต้องช่วยกันตระหนักและเอาใจใส่นั่นก็คือ พวกเราจำเป็นที่ต้องมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการเสนอความคิดเห็น หรือกระบวนการต่างๆที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบครับว่า เรา ก็มีส่วน ที่มีส่วนร่วม กับผลกระทบที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ผมไม่อยากให้เห็นถึงการสมานฉันท์ เป็นเพียงแค่การร้องเพลงจับมือผูกเสี่ยวกินข้าวด้วยกัน แล้วก็จบ แต่ว่าพวกเราจะต้องมาร่วมกันในการคิด หรือเสนอแนะทางออกร่วมกัน วันนี้จึง ใช้โอกาสนี้ ได้ให้ทางท่านผู้อภิปรายและเสวนา ที่อยู่บนเวทีโดยผ่านการ ได้มีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ มาเป็น ผู้ดำเนินรายการพร้อมทั้งผู้ที่ ทั้งมีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งผู้ที่ เป็นนักวิชาการ รวมทั้งผู้ที่สัมผัสในพื้นที่จริงๆได้มาเล่าสู่กันฟังและเสนอแนะความคิดเห็น ส่วนกับผมเอง ทั้งผู้บริหารทั้งสมาชิกสภาเทศบาลก็จะมาร่วม รับฟังกันด้วยเช่นเดียวกันพร้อมๆกันกับทุกๆท่าน และหลังจากนั้นก็คงจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้แสดงความคิดเห็น และทางผู้ดำเนินรายการก็จะสรุป สรุปในหัวข้อของการก้าวเดิน ของประเทศไทยในบริบทของเทศบาลเพื่อที่จะนำเสนอไปสู่จังหวัดนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ผมจึงขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมประชุมกัน ร่วมกันในการเสวนาในครั้งนี้ แล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ครับว่าในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง ที่พวกเราอยากเชิญชวนทุกท่าน ไปร่วมในการฟังทอล์กโชว์หัวเราะต่ออายุ ซึ่ง ท่านนายแพทย์พันเอก พงศักดิ์นะครับตั้งคณาซึ่งถือว่าเป็นวิทยากร ชื่อดังของประเทศ จะมาร่วมในการทอล์กโชว์แล้วก็มาพูดคุยในหัวข้อการเดินหน้าสู่ประเทศไทยแล้วก็ความรักความสามัคคีของเราด้วยเช่นเดียวกันผมจึงขออนุญาตที่ประชาสัมพันธ์ในโอกาสนี้ด้วยส่วนบัตรถ้าเกิดท่านสนใจนะครับจริงๆแล้ว ท่านอาจารย์วิทยากรนะครับได้บอกว่าปกติท่านไป เป็นวิทยากรหรือว่าไปทอล์กโชว์ที่ไหนบัตรต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน แต่ว่าในเรื่องของ การใช้หัวข้อนี้ ในการที่จะเชิญทุกท่านไปรับฟังท่านบอกว่า ท่าน ไม่ขอคิดค่าตัวเพราะฉะนั้นให้ทางเทศบาลแม้ว่าจะออกบัตร หนึ่งพัน บาท ก็ขอให้เป็นอภินันทนาการให้กับผู้เข้ารับฟัง ซึ่งในวันนั้นเองนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายเที่ยงมีอาหารแล้วก็มีความบันเทิงต่างๆด้วยถ้าท่านสนใจแจ้งความจำนงที่เทศบาลหรือท่านประธานชุมชนอยากให้ชุมชนนะครับไป ร่วมรับฟังก็มาขอบัตรได้ ครูบาอาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเชื่อว่าในวันนั้นก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราจะได้ร่วมกันนะครับมีความสุข ในฐานะของ ชาวเทศบาลนครอุดรธานี ผมขออนุญาตใช้เวลาช่วงสั้นๆนี้นะครับพบปะกับทุกท่านเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนื่องจากว่าวันนี้มีผู้อภิปรายกันหลายท่านนะครับแล้วก็แต่ละท่านนั้นผมเชื่อว่าให้ข้อคิดหรือแนวคิดต่างๆได้อย่างดีต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและขอให้วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะเริ่มต้นก้าวเดินไปร่วมกันเพื่อที่จะนำพา ประเทศไทยของเรา กลับคืนมาสู่ความสุขที่พวกเราเคยมีมาตลอดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับนี่คือท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านอิทธิพล ตีวัฒนสุวรรณนะครับให้เกียรติกล่าวเปิดการเสวนานะครับแล้วก็ฝากข้อคิดนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆของทางเทศบาลนครอุดรธานีที่จะได้เรียนเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับมิถุนายนนะครับที่ อุดรธานีฮอลล์นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับอุดรธานีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่บรรยากาศของการเสวนานะครับในหัวข้อเรื่องนะครับทางออกประเทศไทยในบริบทเทศบาลนครอุดรธานีนะครับโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชสุทธิกุลสมบัตินะครับรองคณบดีฝ่ายวางแผนและงบประมาณคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ยังมีผู้ร่วมเวทีเสวนาอีกจำนวนเก้าท่านนะครับรวมผู้ดำเนินการแล้วเป็นจำนวนสิบท่านพอดีนะครับ ผมจะได้เรียนเชิญนะครับทั้งสิบท่านนะครับบนเวทีเสวนาแห่งนี้นะครับแล้วก็จะได้รับชมการแนะนำตัวนะครับของ ทั้งสิบท่านนะครับผ่านทาง PowerPoint ต่อไปนะครับในโอกาสนี้ครับเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรเวทีเสวนาทั้งสิบท่านด้วยครับ นะครับซึ่งนำโดยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชสุทธิกุลสมบัตินะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับท่านแรกที่ขึ้นเวทีมาก่อนนะครับ นะครับซึ่งก็มีที่นั่งประจำแต่ละท่านนะครับก็ต้องนะฮะ นะครับจะเป็น ท่านใดนะครับมาจากที่ใดกันบ้างนะครับจากหน่วยงานสาขาใดนะครับก็จะมีนะครับ PowerPoint นะครับแนะนำนะครับแต่ละท่านนะครับซึ่งท่านก็จะได้ร้องอ๋อนะครับทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าแต่ละท่านก็เป็นตัวแทนสาขาต่างๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อเรามากเลยนะครับ นะครับในการในช่วงของการแนะนำนะครับเมื่อทาง PowerPoint แนะนำท่านใดแล้วนะครับก็จะท่านนั้นก็จะได้ยืนขึ้นปรากฏตัวให้ท่านได้รู้จักนะครับ ในช่วงนี้ก็เชิญรับชมนะครับ PowerPoint แนะนำนะครับ ผู้เสวนาบนเวทีทั้งสิบท่านต่อเนื่องเลยครับ
เสวนาเรื่องทางออกประเทศไทยในบริบทของเทศบาลนครอุดรธานี ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชสุทธิกุลสมบัติท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายวางแผนและงบประมาณคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีผู้อำนวยการสำนักงานประสานความร่วมมือระหว่างประเทศจังหวัดอุดรธานีที่ปรึกษาด้านการวางแผนพัฒนาจังหวัดอุดรธานี นายพรเทพศักดิ์สุจริตท่านเคยดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดอุดรธานีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่ง กรรมการผู้แทนภาคเอกชนกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุดรธานี
เสียงปรบมือให้กับวิทยากรด้วยนะครับ
นายสมศักดิ์ถนัดช่างปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี นายกสมาคมนักข่าวอุดรธานี รองประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุดรธานี ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจเมืองอุดรธานี เภสัชกรสมศักดิ์ตรีทิพย์สถิต ปัจจุบันท่านเป็นผู้บริหารร้านขายยาสมศักดิ์เภสัช กรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ท่านเคยได้รับรางวัลเภสัชกรดีเด่นประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สาขาบริการชุมชน ของเภสัชกรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสมัยทานเลิศ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง ประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหมากแข้ง ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการ สำนักนายกรัฐมนตรีฝ่ายวิชาการ ประธานคณะทำงานพัฒนาองค์กรชุมชน จังหวัดอุดรธานี นายพงศาสตร์กิจนุกร ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง ประธานชมรมคนรักในหลวง ที่ปรึกษาสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครูอุดรธานี ดร.ดนุช ตันเทอทิศ อดีตผู้ประสานงานกลุ่มพันธมิตร อาจารย์รัตนาวันสุขศาลา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารคลื่นวิทยุชุมชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สิบตรีทวีบุญทวี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานชุมชนเก่าจานหก ประธานโครงการ เอส เอ็ม แอล ประธานโครงการดูแลกันวันระบาดในชุมชนเก่าจาน ประธานอปพรรุ่นที่สิบสาม ร้อยตำรวจตรีมนตรีพวงโพ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง ประธานชุมชนบ้านจิก เลขาคณะกรรมการชมรมตำรวจบำเหน็จบำนาญ คณะกรรมการสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญจังหวัดอุดรธานี
ครับและนี่ก็คือทั้งสิบท่านนะครับที่จะเป็นผู้ร่วมเสวนาบนเวทีแห่งนี้นะครับแล้วก็โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชสุทธิกุลสมบัตินะครับจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในช่วงนี้ก็จะมอบเวทีเสวนานี้ให้กับคณะผู้ดำเนินการเสวนาทั้งสิบท่านเสียงปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสวัสดี สมาชิกทุกคนที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางเทศบาลนคร เวทีนี้ได้รับทราบว่าเป็นเวทีอาจจะเป็นเวทีหนึ่งในยี่สิบเอ็ดเวทีที่เราต้องนั่งพูดคุยกันนะครับก็หายใจลึกๆครับ อย่านั่งกอดอกครับไม่ใช่นักเรียนครับ นะครับไม่ใช่นักเรียนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างจะลำบากใจผมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตก็ไม่เคยนั่งบนเวทีชนิดที่มีผู้ทรงคุณวุฒิ ทีเดียวสักสิบคนหรือเก้าคนอย่างนี้ครับนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ผมขออนุญาตนิดนึงเริ่มต้นที่เรา เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดจากตอนนี้ถึงเที่ยงเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าทุกคน คุยกันคนละครึ่งชั่วโมงวันนี้เราก็จะเลิกตอนเย็นครับ นะครับเราก็จะอดกินข้าวกันครับเพราะฉะนั้นก็ประเด็นแรกครับเราจะพยายามอย่างยิ่งที่จะกำหนดกรอบเวลาประมาณสักสิบนาทีในการพูดคุยกันหรือเสวนากันตอนนี้อันดับแรกอันดับแรกอันดับที่สองครับ ต้องต้องอันดับแรกนี่ผมต้องขอกราบเรียนก่อนว่าถ้าสมมุติว่าอย่างไรเสียนะครับท่านที่อยู่เวทีด้านนอกนะครับเราคำนวณกันคร่าวๆแล้วเรามีเวลาที่จะได้ได้ได้ตอบโต้กันในในส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตในในประเด็นที่หนึ่งก่อนเรื่องเวลานะครับแล้วตอนท้ายเราจะมีเวลาที่จะกำหนดกรอบกันนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามผู้ทรงวุฒิของเราวันนี้ที่อยู่บนเวทีเนี่ยมีบางท่านที่อาจจะต้องมีภารกิจบางประการซึ่งพวกเราก็ยกมือกันขออนุญาตอนุญาตให้ดำเนินการได้ถ้าใครที่มีธุรกิจที่จะต้องติด งานเร่งด่วน ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่สองครับท่านครับ พักนี้ผมเจอคน บ่นเรื่องความมืด มืดเหลือเกินบ่นอยู่เรื่อยเลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไม่ไปบ่นความมืดแล้วครับ ว่าทำไมมันมืดจังแต่เราจะมาช่วยกันจุดเทียนคนละแท่งครับมาตั้งให้มันสว่างขึ้นจบเท่านั้นเอง แต่บ่นด่าความมืดมันก็เปล่าประโยชน์ นะครับกับประเด็นสุดท้ายครับอันนี้ผมฝากท่านไว้นิดประเด็นสุดท้ายครับคือ วันนี้เราจะไม่คุยถึงเหตุครับ หลายท่านบอกว่าเวลาจะแก้ปัญหาหรือดำเนินการอะไรต้องดูที่เหตุ นะครับผมขออนุญาตวันนี้เราจะไม่ดูที่เหตุครับ นะเราจะไม่ดูที่เหตุเปรียบประดุจดังรถ รถที่วิ่งไปครับปรากฏว่ายางมันรั่วครับยางมันแตกครับระหว่างทาง นะครับเราจะไม่จอดรถแล้ววิ่งไปตามหาว่าตะปูอันไหนเป็นตัวตำยางรถแตกใครเป็นคนวางตะปูวะเราจะไม่พูดอย่างนั้นแต่เราจะมาช่วยกันเอาแม่แรงช่วยกันยกรถเปลี่ยนลูกล้อแล้วก็วิ่งต่อไปครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญที่ผมฝากไว้นิดนึงต้อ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 งเอาแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ายังไงเสียผมก็ฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้เห็นว่าอุดรธานีเราจะเดินทางไปไหนกรอบของการพูดคุยกันวันนี้ก็อาจจะอยู่ในเขตเทศบาลนครในจังหวัดอุดรธานีและประเทศไทย เราจะมองพูดคุยกันอย่างนี้นะครับครับ มีประเด็นที่สำคัญสำคัญที่ผมยิงประเด็นไว้ว่าท่านมองเห็น อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้น บนสถานการณ์ในอนาคตที่จะเกิดใกล้นี้ แล้วเป็นไปได้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างไร ในขบวนการข้างหน้า นะครับท่านคิดว่าในขบวนการที่จะเกิดขึ้น โฟกัสนิดนึงหรือเฉพาะเจาะจงนิดนึงอาจจะเป็นในเขตเทศบาลนครอุดรเพราะตอนนี้เรามีท่านนายกและทีมงานผู้บริหารมานั่งเผื่อว่ากรอบที่ท่านเสนอไว้กับวิธีที่ท่านเสนอไว้ทางผู้บริหารที่นั่งอยู่ตรงนี้สามารถจะรับไปปฏิบัติได้ถ้าทางเทศบาลรับไปปฏิบัติไม่ได้ในกรณีที่กรอบนี้มันเกินกว่าอำนาจหน้าที่ของเทศบาลอาจจะเป็นจังหวัดถ้าจังหวัดจัดการไม่ได้จังหวัดจัดการตัวเองไม่ได้ก็อาจจะเสนอต่อไปได้ในกระบวนการ เพราะฉะนั้นผมมีผมมีข้อเสนอหรือมีกรอบในการทำงานแค่นี้ นะครับในขณะเดียวกันผมถอดนาฬิกามาวางครับอันนี้ไม่ได้หายเป็นหวังว่าถ้าผมลืมก็ไม่หายไปไหนนะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับในช่วงนี้ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ทางท่านพรเทพศักดิ์สุจริตผมจะผมจะไล่จากซ้ายไปเรื่อยๆนะครับนะครับนะครับเอาตามระเบียบนิดนึงนะครับนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านพรเทพครับท่านมีประเด็นอะไรไหมท่านพรเทพนี่ทำงานเยอะครับนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ท่านพรเทพนี่จะอยู่สูงกว่าคนอื่นเขาเล็กน้อย โอ้ท่าน ท่านมีเครื่องบิน ที่อยู่สูงนี่คือมีเครื่องบินส่วนตัวท่านมองเห็นภาพรวมท่านมองเห็นทิศทางหรือท่านมองเห็นลักษณะของการที่เราจะต้องทำงานต่อไปบนความปรองดองนี้อย่างไรในกระบวนการนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
โอเคครับ กราบเรียนท่านนายก เทศบาลนครอุดรธานีครับท่านอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณและผู้บริหารทุกท่านครับ สวัสดีครับผู้เข้าร่วมฟังเสวนาทุกท่านครับแล้วก็รวมทั้งวิทยากรทุกท่านครับ นะฮะผมพรเทพศักดิ์สุจริตนะครับเป็นอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมอุดรธานี วันนี้ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมรู้สึกดีใจ นะครับที่ได้รับเชิญจากทางเทศบาลนครอุดรธานีให้มาร่วมเสวนาเรื่องของความปรองดองในวันนี้ มันมีหลายๆประเด็นในใจที่อยากจะที่อยากจะเล่าให้ฟังในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาที่เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมอยู่พูดถึงนักลงทุนพูดถึงธุรกิจพูดถึงการค้าการลงทุนในฐานะที่นักธุรกิจคนหนึ่ง เราสี่ปีที่ผ่านมาเราเราเราทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับที่ผ่านมาเราไม่ต้องพูดถึงแบบที่ท่านวิทยากรที่ท่านผู้ดำเนินรายการดรธวัฒน์ได้นำได้นำเรียนสักครู่นี้แล้วเราพูดถึงวันนี้และก็อนาคตที่เราจะเดินไปนะครับผมมองอย่างนี้นะครับว่าในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา เราเองอุดรธานีเองเนี่ยมันเหมือนกับเป็นจุดที่เป็นศูนย์กลางของ เอ อี ซี ถ้าลองนึกตามผม ฟังตามผมนะครับนึกไปตามผมถ้าเราหันหน้าเข้ากรุงเทพจากอุดร เอ อี ซี จะอยู่หลังบ้านเราอยู่อยู่ข้างหลังเราไม่ว่าจะเป็นพม่าอยู่ด้านขวามือ ท่านลองหันหน้าไปทางกรุงเทพนะครับหนังหน้าไปทางทิศใต้ ลาวอยู่หลังบ้านเราเวียดนามกัมพูชาด้านซ้ายเราจีนอยู่หลังบ้านเรา แต่ถ้าหันหลังกลับนะครับมองไปทางเวียงจันทร์มองไปทางหนองคาย ทุกอย่างข้างหน้าเราเป็น เอ อี ซี เกือบครึ่งหนึ่งของสมาชิก เอ อี ซี นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าอุดรธานีเราเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าการลงทุนของ เอ อี ซี แต่ที่ผ่านมา นักลงทุนมาหาสภาอุตสาหกรรมเยอะแยะถามว่าถ้าเขาจะลงทุนเนี่ยเป็นไปได้ไหมเราก็แนะนำเขามันน่าจะลงทุนเรื่องนี้น่าจะลงทุนแบบนี้ทำอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็ติดประเด็นเรื่องความมั่นคงของด้านโทษขอโทษครับไม่ใช่ความมั่นคงสุดท้ายก็ติดประเด็นอยู่ที่ของเสถียรภาพทางด้านการเมือง เขาก็ไม่กล้ามาลงทุนไม่ว่าจะเป็นชาติต่างชาติไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียที่มาติดต่อเรานั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนไม่กล้าที่จะลงทุนเท่าไหร่นักเพราะเขาไม่แน่ใจเรื่องการเสถียรภาพของด้านการเมืองของประเทศไทยณวันนี้ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยน เราเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.ผมจำเวลานี้แม่นยำมากเพราะผมเดินทางไปประชุมที่ต่างจังหวัดขณะที่อยู่บนรถขับรถเข้ากรุงเทพขณะที่อยู่บนรถได้ยินเสียงประกาศยึดอำนาจจากคสช.เลยรู้ว่าประเทศไทยเปลี่ยนแน่นะครับวันนี้เนี่ยประเด็นหนึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความเริ่มหันมาสนใจอุดรธานีเรามากขึ้นนะครับในอนาคตเราจะมีเมืองอุตสาหกรรมซึ่งเป็นแหล่งที่ทำงานของคนอุดรแหล่งทำมาหากินของคนอุดรก็ว่างั้นเถอะนะครับมีที่ประมาณ สองพัน ไร่ในอนาคตเราจะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของแหล่งพักอาศัยของคนต่างชาติท่านสังเกตดูนะครับคอนโดมิเนียมหรือว่าโรงแรมหอพักต่างๆเกิดขึ้นอย่างดอกเห็ดนั่นแปลว่าอุดรธานีเรามีศักยภาพในการพัฒนาเรื่องธุรกิจไปในอนาคตครับในเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันผมเคยถามคนมาเลเซียว่าทำไมเขาถึงมาศึกษาจังหวัดอุดรธานีอยากให้อุดรธานีเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการทำอาหารฮาลาล อาหารฮาลาลก็คืออาหารมุสลิม เขาบอกว่าเขาศึกษามาหมดแล้วไปที่ภาคเหนือก็พบว่าเชียงใหม่เชียงรายลำปางเหมาะที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่เหมาะที่จะเป็นอุตสาหกรรม ไปที่ปากใต้ก็มีปัญหาเรื่องของการทรัพยากรที่จะส่งโรงงานแต่มาอีสาน โดยเฉพาะอุดรธานีมันมีความพร้อมเกือบทุกอย่างหนึ่งศูนย์กลางแบบที่ผมนำเรียนสักครู่นี้สองแหล่งที่เราจะผลิตทรัพยากรเรามี infrastructure เรามีสาธารณูปโภคพื้นฐานค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ เรามีพร้อม นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเราเกิดการปองดองกันเราไม่พูดถึงเรื่องที่ผ่านมาเราพูดถึงวันนี้กับพรุ่งนี้กับที่เราจะก้าวไปในอนาคตการลงทุนการค้าในอุดรธานีจะเป็นจะเป็นจะเป็นผมจะเรียกว่าไงมันจะเป็นโอกาสทองของคนอุดรนะครับถ้าเรามีแล้วผมเองก็จะไม่ได้ยินคำว่าไม่อยากไปอุดรอีกแล้วเพราะอุดรเป็นเมืองของใครผมบอกไม่ใช่วันนี้ไม่มีเมืองของใครอุดรเป็นเมืองเป็นเมืองของคนอุดรอุดรเป็นเมืองของคนประเทศไทยจังหวัดอุดรเป็นของประเทศไทยไม่ใช่จังหวัดอุดรเป็นของเมืองประเทศอื่นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มซ้อนกลับมาผมมองว่า อย่างหนึ่งที่จะทำให้เกิดความน่าอยู่ในบ้านเมืองเราผมอยากวิงวอนให้ทางผู้ใช้กฎหมายนะครับบังคับบังคับบังคับการใช้กฎหมายอย่างอย่างมีผลในอย่างเข้มงวดขออนุญาตอย่างนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปประเทศมาเลเซียนะครับผมได้ไปกับผู้พิพากษานะครับพอดีขับมอเตอร์ไซค์ไปกันนะครับจากสงขลาไปกัวลาลัมเปอร์ ผมก็มีผู้พิพากษาไปด้วยในขณะที่เราเดินทางกันประมาณหนึ่งสัปดาห์เราพูดคุยกับท่านผู้พิพากษาว่า เมืองไทยทำยังไงที่น่าอยู่ ท่านผู้พิพากษาถามผมผมก็เลยว่าท่านผู้พิพากษาครับถ้าน่าอยู่เนี่ยกฎหมายมันต้องมันต้องเข้มแข็งผลการบังคับใช้กฎหมายมันต้องมันต้องดีกว่านี้ ท่านผู้พิพากษาตอบว่าใช่กฎหมายประเทศไทยนั้นดีมากแต่คนเอาไปปฏิบัติไม่ค่อยได้ผลนะครับมันต้องแก้ระบบนี้ผมมองว่าถ้ามีการใช้บังคับกฎหมายอย่างอย่างอย่างเข้มงวดนะครับความเป็นอยู่ความความน่าอยู่ของคนอุดร